ค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรา พระธาตุขามแก่นจงอางครั่งสอดแจ้งนะคะ มาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากบ่ได้ลงคลิปหลายมื้อนะคะ เดี๋ยวสิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศบ้านพักนะคะ มื้อบรรยากาศดีๆ ฝนตกนะคะ มื้อเช้านี่ฝนตก ประมาณตี 4 หรือ 6 โมงนี่ล่ะฝนตกนะคะ แล้วตอนนี้ก็บรรยากาศก็ดีมากๆ เลยนะคะ สิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งเนาะ นี่จากมุมเก่าแล้วค่ะ มุมเก่าค่ะ ห้อง 3 ค่ะ ห้องเหงาสาวโสดคือเก่าแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สิพาคุณผู้ชมไปเบิ่งกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีดี บรรยากาศดีหลาย ฝนตกบ่แม่นสุดเปียกมา อ้า สิงโต สิงโต ไหนน้องไปไหน ฮะ น้องไปไหน น้องไปไหน หืม ลูกหมา ลูกหมา เบิ่งเขากัดมามุนเอเล่ มึนหลาย ลูก น้องไปไหน หืม หืม น้องไปไหน น้องสุดใจไปไหน สุดใจอยู่บนบ้านเหรอ หืม ซ้อมบ่นี่แม่ พี่น้องบรรยากาศ โอ้ย เปียกอีกแล้ว กำลังว่าสิแห้ง ฝนก็ตกลงมาอีก พอดีละ ได้ล้าง <laughs> ได้ถืกฝน สุดใจ สุดใจอยู่ไหนลูก เบิ่งเฮือนสาวจงอางก็ได้ แม่งมุนเอเล่ โอ้ย ยายกาแฟมาหอบชุดอันไว้ อ๋อ ยายกาแฟแล้วหอบชุดไว้ เบิ่งลาวไปหาแนวมาปกไว้อย่างดี แสนรู้เนาะยายกาแฟนี่ มีแต่เหล็กแต่ขางเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นม้างออกมานั่น เพิ่นม้างออกมาเฮ็ดอันนั่นบ่ทันได้เมี้ยน อาจารย์จ้อยกับอันช่างเทคนิคบ่อยู่ไปซื้อของ พุ้นสิไปบ้านคุณแม่จินจุธา มาลาสีเฮสดาน อาคารดีโกโก้กะบ่ทันสำเร็จค่ะ รอช่างอยู่ หลายหลากมากมาย หาแนวกินก่อนเถอะเว้ย ถ่าเขาซะ ไปเบิ่งลูกๆ ซ้อมค่ะพี่น้อง อันนี้อีหยังนี่ แดนไส้ปะนี่
หมอบอกไม่ให้เครียดวันละเพลงสองเพลงแล้ว
อ้าวจัดไป เออ เออ มึงต้องสะบัดกว่านี้ มึงต้องสะบัดกว่านี้
แม่แม่คนนี้เร็ว
เอาสะบัดกว่านี้หมอบอกไม่ให้เครียดวันละเพลงสองเพลงเอาเริ่มสะบัด โอ้ ไม่เดี๋ยวมันคือแม่ม่านจะสัว เออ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  น้องแป้งขาเดา ซ้อมค่ะย่ามเศร้าค่ะ ย่ามเศร้าๆสินะคะหุ่นนักร้องนำค่ะ สะออนหลาย เบิ้งพี่น้อง มันสิปากแตกมือใดมาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง อ้าว เหมือนกล้วยเปรมกระมวลมาสันว่าเออเอา เออยั่วลงไปเอายั่ว ยั่วเอองางเออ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  Amazing เออ เอาแล้ว ไม่ได้ดูคนเต้นเลยตอนนี้นักร้องแย่งซีนเลยสันว่าเอาอีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาไหม เอาไหมบุดู อ่ะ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 เนี่ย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  อ่ะ เออ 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 วู้เนี่ย เกือบลุ้นแล้วล่าสุด ล่าสุดโอ้ยแม่มักแม่กูเสียเอ้า มาตรการเจ้าค่ะ เอ้า คือบ่ไปวัดเนาะเจ้าค่ะ รอบนี้มีช่วยอันในบักแต่บ่ค่ะคือเป็นจังซี่
ต้องติดตามค่ะ
คือมันหยังโอ้ยรอบนี้มีโชว์ในบักแต่พี่น้องเลย สะอ่อนเด้พวกเนี้ยพุ่นน่ะหลวงพ่อโอ้ยพุ่นน่ะสวัสดผมโอ้โอ้โอ้ โอ้สะอ่อน เออเออมัดผมเอา สู่เขาหลวงพ่อ เมง นี่บอกคำว่าอยู่จะว่าหัวโลกหัวหลอน อันนี้คือนักร้องค่ะนักร้องตัวจริงนะคะ น้องขี้สีกเปรมพรค่ะเออแต่ว่าตอนนี้ยังเทียบคีย์ไม่ได้ค่ะ เออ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  เออจะมายั่วยวนอันเมลูกอ่อนคักแน่มึงเนี่ย โอ้ย เห็นว่าแล้วมีลูกแล้วอันกับมาหายั่วยวนแล้วเนาะ เออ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  เออ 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 เออเอาสิ น้องขี้สีกเปรมพรค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ซ้อมเสร็จแล้วค่ะพี่น้อง นะคะวันนี้ก็สิแยกย้ายกันไปกินข้าว กินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ นี่ เห็นบ่พุ่น ฝากนางเอกสาว น้องขี้สีก น้องขี้สีกเปรมพรค่ะ นางเอกสาวทำไมเป็นแบบนี้นะ น้องขี้สีกเปรมพร เพลียเหรอบอ
ถึงบทร้ายก็ต้องร้าย
เออ
ไปงอดอกมันยัง
เออ เออ เออ
ผู้ใดสร้างมาสิเงิดขึ้นว่าโกบ่เคยยานอาจารย์นุ่นดังให้คำคืนต้องเจ็บแสบ
เออ
สิไปหวานจอยจ่อยทางข่อยแม่นบ่เอา
เออ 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 มึงจะออกก่อนนี่ มึงจะออกอันนี้ เสียงบ่ดีปานใดแล้วเนี่ย กระเทยมันเสียงใหญ่ ได้แล้วค่ะ จะขวดหน่อยเอาดู
ไม่ได้
เอาดู
เดี๋ยวไปฝึกมา
เออ เออ Amazing เออ ฝากเลยนะคะ นางเอกสาวน้องขี้สีกเปรมพรค่ะ ขายโปะดีๆ เนาะ พี่น้องเอ้ย เบิ่งฝนตก พุ่นน่ะ โหงมาเป็นระยะระยะอีกแล้ว โพดโพคัก ฝนตกห้ำดอกบักม่วง ฝนตกห้ำดอกมี ฝนตกห้ำดอกกระเจียว ฝนตกห้ำไข่มดแดง ฝนตกห้ำดอกผักติ้ว เนาะ บรรยากาศค่ะ ดีดี ไปหากินหาอยากแล้วบัดนี้พี่น้อง ขอบคุณทุกการรับชม ฮักพี่น้องสุขุสุคนค่ะ ค่ะ พี่น้องคะ สวัสดีค่ะนะคะ มื้อนี้มาบ้านนาคานะคะ ก็เลยมาพ้อนี่ค่ะ ประเพณีอีสานนะคะ บ้านเฮา นั่นก็คือ ประเพณีหุ่นฟางค่ะ หุ่นฟางค่ะ การปั้นหุ่นฟางนะคะ อันนี้คือประตูทางเข้า ประตูซุ้มทางเข้านะคะ สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะ มีหม่องถ่ายลงถ่ายรูป เห็นบ่ นี่ อันนี้เป็นราหูนะคะ อันนี้คือพญาราหูค่ะ อันนี้คือราหูค่ะ เบิ่งทางนี้ค่อยฮู้ว่าเป็นราหูเนาะ นี่ ราหู เราก็จะเดินลอดราหูมาค่ะ อันนี้คือหนูค่ะ อันนี้คือหนู มีความหมายนัยยะว่า มีความหมายนัยยะว่าอะไรเอ่ย หนูตัวผึ้ง หนูตัวผึ้งพายัพก้ำโคจรหนูอยู่ อ๋อ อันนี้เป็นทิศ ทิศต่างๆ เป็นดาว ดาวต่างๆ นะคะ อันนี้เป็นดาวหนู สัตว์ประจำทิศนะคะ อันนี้คือทิศอีหยังนี่ หนูตัวผึ้ง อันนี้คือทิศอะไร ทิศอะไรไม่ทราบนะคะ อันนี้คือช้างค่ะ พายสารล้านเถื่อนนะคะ อุดร อันนี้ อ๋อ อุดร อันนี้คือ อ๋อ อันนี้พายัพ พายัพก้ำพายัพนี่มันแปลว่าทิศอะไรนะ ดิฉันก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่อันนี้ทิศพายัพ อันนี้ทิศอุดร ทิศอุดร พญาช้างอยู่ทิศอุดรนะคะ อันนี้พญาวัวอยู่ทิศ ทิศอิหยังล่ะนี่ ป้ายล่มแล้ว อันนี้พญาครุฑนะคะ อันนี้พญาเสือ เห็นปะคะ อันนี้พญา อันนี้ทักษิณ พญาสิงห์ พญาสิงห์อยู่ทักษิณ อันนี้ก็พญาเสือ อันนี้พญานาคนะคะ ทิศทั้งแปดนู่นก็จะมีเหมือนกันค่ะ แต่มีเสียงเพลงนิดหน่อย ดิฉันก็จะไม่ไปนะคะ ฝั่งทางนู้นค่ะ